อ้าว นี่ สวย อันนี้ก็รวบเอาอย่างนี้ มีท่านผู้ชมนะคะ ถามขวัญมาว่า เห็ดนางรมสีทองมันขึ้นลักษณะไหนต้นไม้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตดูนะคะว่าเห็ดนางรมมันจะขึ้นตามขอนไม้ที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขวัญจะให้ดู นี่ต้นนี้เนี่ยที่มันเป็นต้นอย่างเงี้ย ถึงมันจะยืนอยู่อย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ ทุกคนดูปลายยอดมันเนี่ย ไม่เหลือใบแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆในป่าสวยๆค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาเก็บเห็ดนางรมสีทองกันอีกรอบนะคะ มาช่วยขวัญลุ้นนะคะ ว่าวันนี้ขวัญจะเจอเห็ดเยอะไหมเนาะ เพราะว่าขวัญไม่ได้กลับมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าคงจะเจอเห็ดสวยๆนะคะ วันนี้ด้วยความหวังเพราะว่าฝนมันไม่ค่อยลงเลยเนาะช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ จุดนี้นะทุกคน ภาวนาขอให้เจอเห็ดเยอะๆนะคะ เพราะว่าจุดนี้ก็จุดใหญ่เหมือนกัน แต่ขวัญดูท่าทางแล้ว เหมือนมันจะไม่เยอะนะรอบนี้อะ แล้วก็มีรอยคนเพิ่งเดินมาใหม่ๆเลยนะทุกคน ดูนี่สิ ไปเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาละ ก็เข้าไปเช็คดูก่อน โอ้ยทุกคนเลย มันมีดอกเล็กๆขึ้นมาเยอะอยู่อ่ะ เนี่ย โอ้ยตายละ เห็นไหมคะตรงนี้ ตรงนี้ดอกเล็กขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวขวัญจะเอามีดเขี่ยให้ดูเพราะว่า มันยังไม่โตมากเนาะ นี่ถ้ามาพรุ่งนี้นี่น่าจะกำลังได้ที่แล้วอะนะ เดี๋ยวขวัญขออ้อมไปดูฝั่ง ตรงนู้นก่อน ตรงที่มันขึ้นติดกับ ต้นไม้ว่า อุ๊ย ตรงนู้นสวยทุกคน ตรงนู้นสวย อ้าว โอ้ยทุกคน โอ้ย ตรงนี้สวยอะ แต่ว่า ทุกคน ตรงนี้ ดอกเล็กๆของเรา ขึ้นเต็มไปหมดเลย โอ้ยตายแล้วนี่ถ้ามาพรุ่งนี้กำลังดีเลย นี่คือ เห็ดมันเพิ่งขึ้นเลยอะทุกคน โอ้ยตายแล้ว สวยมาก แต่ข้างหลังเนี่ยขวัญเก็บได้แล้วนะเนี่ย ตรงนี้เก็บได้แล้วล่ะ เนี่ยตรงนี้ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ได้ละเห็ด 3-4 วันแล้วเนาะ ไปเริ่มเก็บกันเลยค่ะ เก็บแบบเร็วๆเลยนะวันนี้ เก็บเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเอาออกอย่างนี้เลย เพราะว่า บางอันก็ ต้องเก็บแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ ป่านี้คนมาเก็บเยอะมาก ถ้ามาช้าก็ไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นนะเราต้อง โอเค เก็บนะคะ ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้มาอีกนี่ นี่ก็พอทำต้มยำได้อร่อยอยู่นะคะ อันนี้ก็ตัด วันนี้ขออภัยด้วยนะทุกคน มืออาจจะสั่นไปหน่อย เพราะว่าขวัญไม่ได้เอาขาตั้งกล้องอันใหญ่มาเนาะ มันไม่สะดวกมันหนัก อ่ะ ขวัญดึงขึ้นอย่างนี้แล้วกัน เพราะข้างหนึ่งก็ ถือกล้องข้างหนึ่งก็ดึงเห็ด โอ้ย จริงๆไม่อยากดึงนะ อยากตัดมากเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ใส่ไป อย่างนี้สะดวกกว่า เก็บเลยนะคะทุกคน เนี่ย ก็กำลังงามนะคะ ทำต้มยำกำลังอร่อย แล้วก็อันนี้เอาไหมคะ เอาเนาะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน โอ้ย อีกวันสองวันนะ ขวัญจะเลือกเอาที่มันแบบ ที่มัน พอ เก็บได้อะเนาะ ถ้าเล็กไปขวัญก็จะไม่เอานะคะ ตัดไหนตัดได้ก็ตัดไปนะคะ ใส่ไปค่ะ เนี่ยสวยมาก สวยสวยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขวัญจะ ไล่ตัดไปก่อน แล้วก็ค่อยไล่เก็บเนาะ สวยมากเลยทุกคนเลย ดู เห็ดกำลังอ่อนๆ นี่เอานะคะ น่ารักตะมุตะมิ นี่นะ บางอันก็ทิ้งไว้แล้วกันเนาะ นี่ถ้าฝนมานะทุกคนเอ้ย บานสะพรั่งเลยแหละตอนนี้ มาโซนนี้ทุกคนดูเนี่ย ดูตรงนี้ก่อน นี่ถ้าเขาบานเต็มที่นะทุกคน แต่ขวัญก็จะเลือกเก็บแล้วนะคะ จะไม่ทิ้งละ เพราะว่ากว่าจะได้มาอีกก็คง อีกนานแล้วค่ะ ไม่ทันเขาแน่ ถ้าไม่มีใครมาเก็บเขาก็จะ แห้งไปนะคะ เอาไล่เก็บไปค่ะ โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยทุกคน วางไว้นี่ก่อน ไล่ตัดไปก่อนนะคะ ไล่ตัดไปก่อนค่ะ อ่อนกำลังดีเลยทุกคน รอบนี้ได้เห็ดอ่อนมากเลย เนี่ย นี่ค่ะ จุดนี้น่ะคราวก่อนที่ขวัญได้น่ะเข้าแบบโอ้โหบานกำลังสวยเลย อ้าวเดี๋ยวออกไป นี่ ได้แล้วค่ะ รวบทีเดียวนะคะ สวยงามอ๋อนี่เห็นไหม รอบนี้ได้เห็ดอ่อนๆเยอะมาก ต่อเลยนะคะตรงนี้ แล้วก็เอามือดึงเอา ไหนขวัญลอง แงะออกมาอย่างนี้โอ้ยจุดนี้งามทุกคน สวย สวยงาม รวบเลยค่ะ รวบเลยเห็นไหมโอ้ย ดูสิทุกคน สะออนมากๆเลย โอ้โห ดูสีเขาก่อน วางไว้ ขวัญถ้าตัดได้ขวัญก็จะพยายามตัดเอาเนาะ ไม่อยากให้เปลือกไม้มันหลุดนะคะ เพราะว่าถ้าเปลือกไม้มันหลุดมันก็จะ ทำให้เห็ดไม่ขึ้นอีกนะคะ จริงๆอ่ะมันเขาก็ดอกเล็กอยู่นะ แต่ขวัญก็ไม่รู้ว่าขวัญจะได้ไปเก็บอีกหรือเปล่า สรุปแล้วขวัญตัดสินใจเก็บเขาหมดนะคะ เพราะถ้าจะมาอาทิตย์หน้าก็คงไม่ทันแล้วค่ะ เผลอๆคนอื่นเขาเก็บไปแล้วนะคะ จุดนี้ เห็นไหมสวยงามมากเลยทุกคน ใส่ลงไป สวยค่ะ สวย จุดนี้สวย แต่ถ้ามันเล็กเกินไปอย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ ก็มาลุ้นเอาละกันว่าถ้าเกิดขวัญมาอีกรอบหนึ่ง ยังไม่มีใครเก็บ ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ แต่บางอันก็จะเก็บ อันนี้มันก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม บางอันมันจะแห้งไปเลยถ้าฝนไม่ลงนะคะ เสียดายมาก เห็นไหม ขาวจั๊วะเลยทุกคน โอ้ ร่วง จะไปไหนคะ สวย อ้าว อันนี้ ขวัญก็จะตัดเอาอยู่นะคะ เล็กๆอย่างนี้เอาไปใส่ต้มยำแล้วกัน นะ ได้อยู่นะคะ นี่เห็นไหมได้ละ ตรงนี้เอาให้หมด สวย กระจิตกระจ้อยเห็ด ไหนเดี๋ยวไม่จะข้ามมาฝั่งนี้นะ นี่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็มีจุดตรงนี้ อันนี้ดอกใหญ่เลยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาดูจุดนี้ อันนี้งาม งามมาก แล้วก็ อันนี้ พอได้อยู่เนาะ ดูค่ะทุกคน รอบนี้ เห็ดอ่อนๆทั้งนั้น แล้วก็มาทางนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดอกที่เขาแบบ เต็มที่แล้วนะคะ สวยมาก เนี่ย แต่เดี๋ยวขวัญจะขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ สวยจริงๆ อันนี้เขากำลังได้ที่เลยค่ะ สวยเนี่ยค่ะ ตัดกันเลยค่ะทุกคน ดูสิ ขวัญจะตัดให้หลุดไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะคะ อื้อหือ สวยมากทุกคน อ้าว ได้ละ สวย สวยมาก นี่ได้เลยจ้ะ เห็นไหม สวยมากเลยอันเนี้ย หอมหอม นี่ ดูข้างหลังเขาก่อนทุกคน เห็ดนางรมสีทองนะคะ ด้านหลังเขาก็ นี่จะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นเกลียว ลงมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหม สวยมากค่ะ